สวัสดีครับ ตอนนี้ประมาณ 9 โมง แดดกำลังไม่แรงมาก ผมเอาน้องเคลที่ปลูกไว้มาตากแดดทุกเช้าครับ อันนี้คือเคลเขียวใบหยิกครับกำลังโตครับ ถาดนี้คือ อันนี้ข้างบนนี่คือเคลไดโนครับ อันนี้เคลใบหยิกครับ อันนี้ปลูกรวมกัน ส่วนถาดนี้เป็นเคลก้านแดงครับ ส่วนสองถาดนี้ น้องเล็กครับ เป็นเคลม่วง ถาดนี้เคลม่วง ถาดนี้เป็นเคลใบหยิกครับ ผมเอามาผึ่งแดดทุกวันครับ จะทำให้มันต้นไม่ยืดยาว ถ้าไม่โดนแดดไว้ที่ร่มอย่างเดียว ต้นมันจะยืดยาวครับ ต้นนี้ปลูกก่อนก็เลยโตกว่าหน่อย อันนี้ลงถุงดำได้แล้วครับ เดี๋ยวจะใส่ถุงดำแล้วครับ สู้แดดได้ครับ วันหนึ่ง2-3 ชั่วโมงครับ ถ้าเห็นแห้งๆก็เอาฟอกกี้ฉีดน้ำพรมๆหน่อย นี่ผมจะประมาณสัก 10 โมงกว่าๆ 11 โมงผมก็จะเอาเข้าร่ม แค่นี้นะครับ